ขบวนรถเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนสี่หนึ่งเก้ารับส่งผู้โดยสารปลายทาง
ตอนนี้รถไฟกำลังจะเทียบชานชาลา ที่ สถานี รถไฟสุรินทร์นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีสุรินทร์ที่นี่สถานีสุรินทร์ จอดเทียบจากขบวนส่งตัวสองสี่สอง สัมภาระที่นำติดตัวมายังไม่เข้าถูกต้องครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งต่อไปเป็นขบวนรถ
ก็มีทั้งประชาชนที่ ขึ้นโดยสารรถไฟนะครับขณะเดียวกันก็มีประชาชนที่เดินทางจาก พื้นที่อื่นนะครับลงสถานีรถไฟเพื่อเดินทางเข้าสู่เมืองสุรินทร์ผ่านสถานีรถไฟนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถไฟนะครับ ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน เข้าแถวรับการตรวจที่จุดคัดกรองนะครับ สำหรับผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถไฟ
ครับ
ขอความร่วมมือผู้โดยสาร
ทุกคนที่เดินทางลงมาต้องผ่านการตรวจคัดกรอง ของทางเจ้าหน้าที่นะฮะ ครับถือว่าเป็นมาตรการการยกระดับในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ทุกคนที่เดินทางเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์ ไม่ว่าจะ โดยสารมา ทางรถบัสนะฮะหรือว่ารถโดยสารก็ต้องผ่านการตรวจคัดกรอง ขณะเดียวกันประชาชนที่เดินทางโดย รถไฟนะฮะเมื่อมาถึงชานชาลาที่สถานีรถไฟสุรินทร์ก็ต้องผ่านการตรวจคัดกรองเช่นเดียวกันครับ ก็จะมีการ ตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเทอร์โมสแกนนะฮะอุณหภูมิต้องไม่ต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกคนต้องสวมแมสนะฮะสวมใส่ด้วย หน้ากากอนามัยเพื่อเข้าสู่ใน พื้นที่ชานชาลานะครับ นี่เป็น บรรยากาศที่ สถานีรถไฟสุรินทร์นะครับ ก็เป็นมาตรการ ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมานะฮะซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็มีการบูรณาการหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นทาง ฝ่ายปกครองนะครับอำเภอเมืองสุรินทร์ หน่วยกู้ภัยนะฮะ เข้ามาผนึกกำลังกันเพื่อปฏิบัติการในเรื่องของการเฝ้าระวังในพื้นที่ตรงนี้นะครับ